โอ้ภาษาซ้ำนี่เต้นยังสี่ข่อยก็เต้นได้กันสั้นข่อยเป็นคู่สอนเต้นให้ท็อปธนาชัยก็ได้
จะจะมาคุยอะไร
เต้นซ้ำนี่เนี่ยชิดซ้ายข่อยไปเลยอย่าลืมเด้อว่าข่อยอยู่แถวหนาแถวหนานี่นี่แถวหนา
อย่าดูถูกนะคะก่อนจะกล้ามาเป็นผู้นำทีมงานหรือว่าก่อนไปเป็นหัวหน้านี่เป็นหางเครื่องมาก่อนนะคะ
โอ้เต้เต้
หางเครื่องแล้วพอแล้วกูได้ยินข่าวว่าเป็นครูสอนเต้นอยุลุงอีสาน
หมอลำลุงอีสานมาเรื่องศิลป์บรรลาดนี่ตะกี้
บ้านลาดเดี๋ยวได้อยู่
ตะกี้ข่อยนี่เราเป็นคู่สอนเต้น
ว้า
โอ้ยบ่เสียบ่เสียจะมาคุยเฮ็ดให้เบิ่งก่อนจังสิเสีย
ย
เจ้าเคยได้ยินคณะไส้ทองบันเทิงศิลป์บ่
คอยไปอยู่ก้อนเจ้าเจ้าจะมาเว้า
แมว
อาจารย์งอก
คอย คอยไปอยู่ก้อนเจ้าผุนไส้ท่อง
เบิ้งข่อยสิเต้นไอ้เบิ้ง
เอา
คันเต้นซ้ำนี่ข่อยก็เต้นได้คือกัน
เอาไป
สิ
ไป แม่มันถอดฮอดชุด
พี่น้อง
ถอดฮอตชุด
ถอดฮอดเสีย
มาบอก มาบอกครูสอนเต้นลุงอีสานมาเทิงศิลป์
โอ้เจ้ามาจะทางไหนบุญแม่ตัว
นั่นน่ะ
เอ๊บ
ไปแล้ว
เอ๊บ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 
เอามันก็จะพุกทหารแต่
หัวเป็นย่ามผูกรถ
เอาเต็มที่เลย
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
โอ้ยโอ้ย
เอ๊บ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 
อะไรนะ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
โยกโยกโยกเศร้า ว่าน่ะ เจ้าเบิ้งดูนั่นลูกเจ้านั่งเบิ้งพ่อกูเฮ็ดหยังวะ
ลูกกูก็เลยงง
งงเอ๊ะ
ลูก ลูกข่อยนั่งบ่ปากเลยบัดนี้
เอ๊ะอะไรวะ
นั่งเทียงที่ลี่เลยเห็นพอเต้น
ว่าพุ่น เออพุ่นน่ะ
ดีไหมลูก
ตบมือให้คุณพ่อหน่อยสิคะตบมือหน่อยค่ะ
ตบมือให้พ่อหน่อย
เออ
เออ
เอ๊ะพ่อกูทำอะไรวะ
ตบมือให้พ่อหน่อย
เอ
เอ
อ
อ
เอาบ่คือบ่คือ
อุ้ย อุ้ยไทยเห็นว่าหัน
แต่ว่าอันพี่น้องถามข่าวว่าเมวึงปีนี้เป็นแต่ได้มาน้ำบอสัน
เอามามาคือเก่า
มาคือเก่าอยู่แต่ว่าสุขภาพแล้วบ่ค่อยดีเด้
เอาพวก
อ้ายก็เลยว่าสิติดต่อติดต่อผู้สิมาสั่งสีสันเป็นตลกซอยเฮ้านะ
ผู้ใด
นี่แล้วมันมารับเชิญนี่
เอี่ยมวัน
เบ้าโลดเบ้าโลด
เออเอาเบาเอา
ถือโอกาสเลย
น้อง
มึงบ่บอกย้ำนี่มึงบ่บอกย้ำใด
จ้า
น้อง
จ้า
อยู่ตอนนี้อยู่วงอยู่วงไหน
ระเบียบค่ะ
อยู่ระเบียบได้ค่าตัวเท่าไหร่
หัวน่ะ
พ่อไม่ให้พูดค่ะเป็นความลับขององค์กร
รู้ไหมว่าพี่ติดตามผลงานของน้องมาตลอดนะ
ค่ะหนูออกทุกอย่างเลยแม้แต่เตารีดหนูก็ออกมาแล้วค่ะ
ทีวีทีวี
ทีวีค่ะ
พี่จะเสนอค่าตัวให้
พี่จะให้หนูเท่าไหร่คะ
ถ้าหนูอยากมาวงพี่พี่จะให้พันสองนะ
พี่คะ หนูไปตั้งแต่พันหนึ่งแล้วค่ะ
อุ้ย
น้องน้องน้อง
ค่ะ
ขอความนี่มาคุ้นคุ้นแต่
น้องอย่าเชื่อนะ
ทำไม
พวกกูสี่ร้อยห้าปีแล้วยังไม่ขึ้นสักบาทเลย
ไม่ได้หน่อยแค่
จากว่าแม่นเจ้านี่ที่เป็นผู้เซตเอาผู้นั้นผู้นี้เขาคิด
แมนอยู่เอา บอ ห้ามเบาหลายของเฮาบ่ขาดบ่เขินกำลังพอดีพองาม
จักละ
เออคนเก่าบ่ออกคนใหม่บ่มีเขาปีนี้
แมนค่ะหักกันแพ่งกันหมอลำคือกันวัฒนธรรมเดียวกันอนุรักษ์รักษาสืบทอดและต่อยอดช่วยกัน
ครับ
เออ
ป้าดมันสเตตว่างหันนี่ไหมว่างหันข่อยบ่ทัน
โอ้ เออ
จะเฮ็ดถอด
เจ้าเจ้า
ไปพ้นในเหตุทานี่แหม่
ทรงเจ้า
เจ้าเฮ็ด
เออ
เจ้าเฮ็ดอะไรมันคือไม่ยังงอเถอะ
ฮึบฮึบเออฮึบฮึบโอ้ย
เออเออนี่ไม่ยังงอไม่ยังงอ เออนี่
อ่ะเศร้าล่ะเศร้าเศร้า
นี่
พูดต่อยได้ที่ตกงาน
สเตจนี่ก็เห็นแต่ไม่ใช่ปีก็ไม่ยังงอเลย
เพิ่นอยู่ใส่หรอเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ปีนี่ไปสอนพวกไหนนี่เดี๋ยวเห็นแต่จังสี่ล่ะไม่ใช่งอก็ไปเห็นดูเธอไม่ใช่ปีท่านี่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 จังสี่แล้วก็จังสี่
จับมือกันพร้อมนิดตรงจับมือกันหนึ่งสิแม่
เออนี่
เฮ็ดเบิ่ง
แน่แน่แน่
นี่
โอ้ย
โอ้ยกูเมื่อย เออ
เดี๋ยวนี้หมุนน้ำเขาบ่ได้ดอก
บ่ได้บ่ได้ใครไม่ได้
คู่ป่อจังว่าผ้าเฮทาไดแน่ปิ้นขวมปิ้นงายนี่เขาตายแท้
แมนต้องให้เด็กน้อยรุ่นไม่ไฟแรง
เออ เออ
มาสางมาเห็ดมาสางมาแปลง
ถูกต้อง
มาคอยมีสีสัน
ค่ะธรรมดาละไม่ตรงค่ะเขาบอกว่าก่อนที่จะเป็นศิลปินที่โด่งดังก็ต้องเริ่มต้นจากจุดที่ลำบากก่อน
ถูกต้อง
ๆครับ
บ่แม่นว่ามาหอดละสิมาเป็นนักร้องที่มาถือไม้ล่ำโหลดมากับบ่ได้เด้
เออสิมันเป็นตัวหลักตัวเอกตัวโทษเลยบ่ได้
แมน
แมนค่ะ
เอ็มออนเนี่ยเคยเป็นหางเครื่องบ่
อ่ะเฮ็ดหอดคอนวอยผู้ได้ไอ
เฮ็ดนอนคนไหวในตะกอนเนาะแม่นบ่
แมนค่ะ
ต้องมีหน้าที่มีแผนกพร้อม
เฮ็ดชวนชูแนว
ค่าโตหางเครื่องนี่สามร้อยแต่ว่าคันบ่แบกนั่งร้านนี่หักไปแล้วร้อยห้าสิบ
แมนค่ะ
เออเพราะว่าเมา
มันเบิ่งหนูที่หลับตะกี้หนูพูดน้อยๆนึง
เออเดี๋ยวนี้สวยสำคัญเลย
แบกเหล็กมาเบิ่งดู
อีเอ็มบอน
ไม่ยัง
ภาษาเป็นค้อนไหวก็มาคุย
เออ
นี่อีต้องหาสีแต่ค้อนไหวยังมาคุย
โอ้ยนี่หามึง
มึงนี่เนาะ
บนเป็นนครไหวเด้ แจ็คกี้มาอยู่ใจกันลอยได้ฮอดเป็นโซเฟอร์ขับรถหกล้อ
เป็นโซเฟอร์ขับรถเฮ้ยโซพ่อบีแข้งมันไงอะไรยี่นี่
แมน
พอธรรมดาแล้วมือนึงกูอยู่รถบัสผู้เดียวก็เปลี่ยนได้คุณบอก อีหลีก็จันรถบัสเก้าหัวหน้าบ่ได้จอดทิมซื้อดอก
คือว่าออกไม่สนะ
ใคร ใครแต่ปีนี้เราบ่ได้ยู่
ออกไม่อยู่แต่ว่าซุ่มเก่าๆมือตู่ขี้ล้อรุด
เอาแจ็คกี้หูจักบอกอสิบ่ขายนี่ย้อนหยัง
ย้อนหยังไม่ผู้ซื้อ
บ่ปีหน้าเสียวมาใส่คือเขา
โอ้ย ว่าหลายถอ
คือห้องแห้งแท้
มันมาเบาแล้วต่อ
คอยเบิ่งจากสภาพไปยังดีๆอยู่ในรถบัสน่ะเจกันลอย
สีมันงามอยู่นี่แหละเห็นบ่สีสันสดใสสีชมพู
สอง โอ้ ย
เจอ
ข้างนอกสดใสค่ะ ข้างใน
หมุนนี่เลย
เหล็กมุนไปแล้วค่ะ
จะจะมาคุย
เดี๋ยวนี้เนี่ย แตกเครือบอกว่าแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถ้าสิไปตะโกนป่าแล้วเดี๋ยวนี้
เสี่ยวมา เสี่ยวมาขี่อย่างสวัสดิการพอดีคักเลิศบาสแอร์ไปถึงงานสตาร์ทให้นอนจะถึงห้าโมงเย็น แล้วเบิ่งเอามาใส่อีหลีปิดแต่ว่าท่านหอดบ้านงานผู้เดียว
ให้กูถามเนี่ยความแตกต่าง
เออ
บัตรระเบียบเนี่ยคือสตาร์ทให้ลูกน้องหอดสี่โมงแรง
เออ
เออ
บัตรจะดีว่าจะไปหอดงานเดี๋ยวปิดรถรถว่าถ้าได้ดับไม่เอา
แมน เอาแมนอีหลีบ่
แมนค่ะ
เอา
เอา ดให้กูถามเนี่ย
เอาโมเมนต์กูอยากอายมึงเหรอตี
ให้กูถามเนี่ย
อันไหนพี่
ปาดพอสูมาด้วยคักด้วยเนี่ยคักแท้
ด้วยอย่าง
ฟัง
ไม่หยัง
อันโปรโมชั่นแต่ย่ามไปพ่อสูซื่อๆมันบ่ได้เรียนใส่กันแล้วผิดแต่ก็เที่ยงคือกัน
ที่ เอามันก็แตกต่างกันหรอกเขาจะมาพ่อกับลูก
กันนั่นแล้ว
เออ เอาบอกกันไปแน่แง่กันไปนั่มมวนกันอันนี้เป็นแค่อุ่นเครื่องเท่านั้นเด้
ค่ะ เป็นแค่อุ่นเครื่อง
ค่ะ
เดี๋ยวรอบดึกมาเฮาสิมีสตอรี่มีละครเพลงพร้อม
ค่ะถ้าที่จะเย็บฝ่าวนอนเด้อพี่น้องมูเจ้าอย่าฝ่าวนอนเด้อ
อย่าเฝ้านอนอย่าเฝ้านอน
นอนกับลูกขึ้นมาเบิ่ง
หนึ่งร้อยเก้าบาท เสื้อว่าหลายๆคนบอกคำเดียวเลยว่าคุ้ม
คุ้ม
เอาเพิ่นมาเพิ่นเบิ่งแต่แต่โชว์แหลกกับคุ้มเลยได้ไอ้
แมนฮะ
เป็นวัฒนธรรมสวยๆฟ้อนงามๆใส่สุดผู้ไทย
ลำพูไทยฟังบลูเรื่องเลยเด้เพราะว่าใส่ภาษาพูไทยอีหลี
ค่ะ
ครับมาล่ำให้พี่น้อง